ทักทายยามเที่ยงเที่ยงจ้า พอดีมีมิเตอร์ตัวหนึ่งส่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองครับ เป็น Sanwa วาย เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ที อาร์ เอ เนาะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คเบื้องต้นกันก่อน ดูแล้วถ่านมีครบนะ ถ่านมีครบ เดี๋ยวช่างยาจะลองวัดดูก่อนว่าใช้งานได้ไหม ย่านโอห์มไม่ขึ้นนะครับ ย่านโอห์มไม่ขึ้นเลย มีไฟออกมาที่ปลายสายไหม ไฟไม่มานะครับ ไม่ถึง โอเค เช็คต่อ เราจะมา เดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้ตั้งผิด ไฟมาอยู่นะ แต่ทำไมไม่กระดิก เดี๋ยวลองวัดถ่านดูครับ อันนี้ถ่านใหม่ เก้าโวลต์กับ หนึ่งจุดห้า ตั้ง สองจุดห้า ไม่กระดิกเลย ไม่กระดิกเลยนะครับ น่าสงสัยซะแล้วว่าจะเป็น moving coil นะครับ เวลามีมิเตอร์ส่งมาซ่อมอย่างเงี้ย เราต้องรีบเช็ค อย่างแรกเลยนะครับ moving coil นะ ตั้งโอห์ม ใช้ดิจิตอลตั้งโอห์ม แล้วก็จับเลยครับ หนึ่งจุดสาม เค หนึ่งจุดสาม เค ไม่น่าจะ ไม่น่าจะขาดนะ เพราะฉะนั้น เอาละ ในเมื่อตัวนี้เรารู้อาการเบื้องต้นแล้วก็ถอดถ่านออกนะครับ ช่างยาจะถอดถ่านออกแล้วก็วัดใช้ดิจิตอลวัดดูสลับขั้วนะครับ ถ้าเข็มไม่ขึ้นก็สลับขั้วสรุปว่าตัวนี้ moving coil ไม่ขาดนะ moving coil ไม่ขาดใช้ได้ เราก็จะมาดูในส่วนของวงจรว่าทำไมถึงไม่กระดิกเลยไหนวัดฟิวส์ดูซิ ความต้านทานของฟิวส์เท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม ก็ได้อยู่นะ ฟิวส์ไม่ขาด ถ้าฟิวส์ไม่ขาดอย่างนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ในวงจรแล้วล่ะ เดี๋ยวขอดู ขอดูข้างในก่อนนะครับ อ่า มีหลุดอุปกรณ์หลุดมาตัวหนึ่ง อ่า ตัวนี้ไม่ใช่ volume ของเขานะ volume น่าจะเป็นของจีน อ่า หนึ่งก็คือ volume นะครับ มีปัญหา แล้วในส่วนของวงจร อืม วงจรก็ไม่ได้เสียหายมากนะ ลายปริ้นก็ตรงนี้ก็น่าจะต่อได้อยู่ แต่อุปกรณ์ด้านบน โดยช่างยาจะไล่ เช็คละเอียดให้นะครับว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหา เราก็จะเช็คไดโอด นะครับ ไดโอด อาร์ ต่างๆ มันก็มีแค่นี้นะ มีไม่เยอะ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า